อยู่ที่ขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับอยู่ที่ขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
วันนี้เราส่งเสื้อขาวครับ น้องฟลุ้กเดินทางคนเดียวอีกแล้วครับพวกเราเป็นห่วงมากทีมศรีสะเกษวันนี้ก็เลยได้มา ได้ออกมาส่งแล้วก็มาพบปะคุยกันสักหน่อยนะครับเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ เสื้อขาวนี่ก็ถ่ายคลิปอยู่นะครับ คนเสื้อขาวใส่เสื้อการรถไฟนะครับถ่ายคลิปอยู่ โอเคครับรถเข้าแล้วนะครับ โอ้คนเยอะมากวันนี้1075วสส36
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนที่ท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากรถต้องให้ครบถ้วน
ไปดีเด้อ
จากเทียบชานชาลาที่ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่ 142 รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีกรุงเทพเที่ยวกำหนดเวลา 18:41 นาที
แกล็อก 50กว่าล็อกหลังหน้าเลย ไปข้างหน้าเลย
ท่านผู้โดยสารที่ได้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของสัมภาระของท่าน
แต่วันนี้คนเยอะมากนะครับ
ขึ้นจากฐานที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับท่านที่มาส่งญาติของท่านนะครับขอความกรุณาอย่าขึ้นไปส่งบนขบวนรถปาเท้ามาด้านหลังได้รับอันตรายได้ครับขอบคุณครับ
วันหยุดด้วย นี่ครับเดินขึ้นรถแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้ เราจะปล่อย71ออกก่อนนะครับ
โปรดฟังที่ทางสถานีสัญญาณขบวนรถด่วนอิสลามที่71ซึ่งจอดเทียบชานชาลาที่2ออกจากสถานี
อุ้ยบุตรธรรมดา71วันนี้
ศรีสะเกษไปแล้วที่รับส่งผู้โดยสาร สถานีกันทรารมและสถานีปลายทางอุบลราชธานีเป็นสถานีต่อไปครับ
เจอละ จะปล่อย142แล้วนะ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่142ออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วที่อยู่รับส่งผู้โดยสารสถานีอุทุมพรพิสัยห้วยน้ำคำสำโรงทาบศรีขอรภูมิเป็นสถานีต่อไปครับ
บรรยากาศวันนี้คนเยอะมากครับผู้โดยสารเดินทางหนาตานะครับ วันหยุด3วันนะครับหยุดยาว3วันวันพ่อแห่งชาตินะครับตอนนี้นั่งเรียบร้อยครับ
บายบายโชคดีหนู
71ออกตามครับว่าไม่ใช่ออก46แล้ว
ดูเนี่ย มีคนลืมของ
ฮะ
คนลืมของ
ไหน
กระโดดลงจากมาเมื่อกี้
ยังไม่ออกยังไม่ออกไม่พร้อมของขึ้นอยู่ bye bye ฟกวอก bye bye บอกมือคนดูหน่อยแล้ว <laughs> เขาจะกลับมาเช้าวันจันทร์นะครับวันนั้นยังงอนไม่หายเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวสักครู่จะปล่อยรถออกแล้วนะครับเดินทางปลอดภัยครับทุกคนวันนี้เดินทางในช่วงของหยุดในช่วงวันพ่อแห่งชาตินะครับ3 4 5 ธันวานะครับผู้โดยสารวันนี้ค่อนข้างหนาตาแล้วก็จะ เดินทางในช่วงของวันหยุดยาวในช่วงหยุด3วันนะครับ ขบวน142ขึ้นเรียบร้อยก็ตอนนี้รอแต่สินค้าขึ้นนะครับ ไกลหรือยังอ่ะ <laughs> ใกล้หรือยังเหลือมอไซค์ เหลือ2คันแล้วแกบอกว่า4เลยนะ เหลือ2แล้วนะ เห็นเล็กเห็น2คันแต่นั้นรถเข็นไม่เกี่ยวครับ โอ้วันนี้มีตู้ใหญ่ขึ้นด้วย เดี๋ยวจะบังอันนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โหเห็นเงา นี่เขาติดจอไว้เดี๋ยวรอวันเปิดใช้อยู่ บ๊ายบาย เป็นท้ายมายืน ฉายไฟบสส36บสส1003
เห็นมันนั่งหงอยเลยอ่ะ
ใครอ่ะ ใช่ใช่เห็นจังเห็นอยู่เห็นอยู่ แต่ว่าต้องนั่งติดคนนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆนะเพราะว่าคนยิ่งเดินทางเยอะโจรอะไรเยอะบางทีอันตรายเหมือนกันนะผมก็ห่วงเราก็ห่วงอยู่ จะเรียกมันคุยกันเพราะว่าเราก็มาคลายห่วงอะไรสักหน่อยอะ
เช่นกระเป๋าอะเอาไปทำเป็นหมวกนะ
ใช่ใช่บางทีอันนี้